สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็จะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งที่คุณลุงอ่อนจันทร์ได้แต่งไว้ให้ หรือคุณตานะคะได้แต่งให้กับไหมทองน้องหมาของเราที่น้องหายไป ยี่สิบ วันเราจึงได้ตัวน้องกลับมา ก็เกิดเป็น story เกิดเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตของไหมทองที่เขาก็น่าสงสารนะคะ แล้วก็อยากจะขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยเหลือในการตามหาน้องหมาไหมทองให้กับตากับยายนะคะ และเราก็ได้น้องกลับมา ก็จะฝากเพลงนี้ไว้ให้ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่ผ่านเข้ามาได้ฟังได้รับรู้ว่าเราขอบพระคุณมากๆนะคะ ชื่อเพลงว่าไหมทองของตายายนะคะ เดี๋ยวป้าจะร้องให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเทียบเสียงกีตาร์ก่อนเนาะขอบคุณจากใจที่ได้ไหมทองน้องกลับคืนมา หลายคนช่วยออกตามหา คุณตาคุณยายแม่ปอยดีใจ ขอบคุณทางเพจ เฟซบุ๊ก ทุกช่องออนไลน์ ผู้ใหญ่บ้านคำยางดีหลาย ประกาศตามสายไปทุกชุมชน จากไปหลายวันได้แต่นอนฝันเห็นน้องไหมทอง ได้ข่าวว่าไปนั่งมองอยู่สองข้างทางรอตากับยาย เพื่อนบ้านใจดีที่ช่วยดูแลเอาไว้ เป็นความดีที่มาจากใจ ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ตายายครอบครัวแม่ปอยดีใจ น้ำตาที่ไหลออกไป วันนี้มันแห้งเหือดหาย ขอบคุณพระเจ้าที่เกิดเรื่องราวบทเรียนสอนใจ ขอบคุณทุกกำลังใจทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณสวรรค์การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา ขอพรทุกเย็นค่ำเช้าให้ได้เจอน้องไหมทองเถิดนา คงเป็นสายแนนที่เราได้ร่วมกันมา ขอบพระคุณที่ซับน้ำตาให้กับตายายกระท่อมชมจันทร์ ขอบคุณจากใจที่ได้ไหมทองน้องกลับคืนมา หลายคนช่วยออกตามหาคุณตาคุณยายแม่ปอยดีใจ ขอบคุณทางเพจ เฟซบุ๊กทุกช่องออนไลน์ผู้ใหญ่บ้านคำยางดีหลายประกาศตามสายไปทุกชุมชน จากไปหลายวันได้แต่นอนฝันเห็นน้องไหมทองได้ข่าวว่าไปนั่งมองอยู่สองข้างทางรอตากับยายเพื่อนบ้านใจดี ที่ช่วยดูแลเอาไว้ เป็นความดีที่มาจากใจขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ตายายครอบครัวแม่ปอยดีใจ น้ำตาที่น้ำตาที่ไหลออกไป วันนี้มันแห้งเหือดหาย ขอบคุณพระเจ้าที่เกิดเรื่องราวบทเรียนสอนใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณสวรรค์การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา ขอพรทุกเย็นค่ำเช้าให้ได้เจอน้องไหมทองเถิดนา คงเป็นสายแนนที่เราได้ร่วมกันมา ขอบพระคุณที่ซับน้ำตาให้กับตายายกระท่อมชมจันทร์ ขอบคุณจากใจที่ได้ไหมทองน้องกลับคืนมา หลายคนช่วยออกตามหาคุณตาคุณยายแม่ปอยดีใจ ขอบคุณทางเพจ เฟซบุ๊กทุกช่องออนไลน์ผู้ใหญ่บ้านคำยางดีหลายประกาศตามสายไปทุกชุมชน จากไปหลายวันได้แต่นอนฝันเห็นน้องไหมทอง ได้ข่าวว่าไปนั่งมองอยู่สองข้างทางรอตากับยายเพื่อนบ้านใจดี ที่ช่วยดูแลเอาไว้ เป็นความดีที่มาจากใจขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ตายายครอบครัวแม่ปอยดีใจ น้ำตาที่ไหลออกไป วันนี้มันแห้งเหือดหายขอบคุณพระเจ้าที่เกิดเรื่องราวบทเรียนสอนใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทำให้เรามีวันนี้ ขอบคุณสวรรค์การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา ขอพรทุกเย็นค่ำเช้าให้ได้เจอน้องไหมทองเถิดนา คงเป็นสายแนนที่เราได้ร่วมกันมา ขอพระคุณที่ซับน้ำตาให้กับตายายกระท่อมชมจันทร์ ค่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าไหมทองของตายายก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการช่วยตามหาน้องจนได้น้องกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวกระท่อมชมจันทร์นะคะ ดู น้องไหมทองกลับมาสู่อ้อมกอดแห่งรักของแม่ปอยดูสิ บางทีก็อาบน้ำให้น้องและน้องก็ แผลก็ตกสะเก็ดแล้วแผลใจของน้องก็คงจะ ดีขึ้นบ้างแล้วเนาะ เราจะทำให้ไหมทองกลับมามีความสุขเหมือนเดิมอยู่ที่กระช่อมกระท่อมชมจันทร์แห่งนี้นะคะ น้องสมายก็ ไปไหนก็ไม่รู้สมาย ดูจิไหมทอง ดูท่านอนเหมือนตอนที่อยู่ข้างทางที่เพื่อนถ่ายรูปมาเลยพี่ปอย แม่ปอย เอ้ย เบิ่งท่าทางนอนนี่แม่อีหลา มาจะไม่มาหาแม่เร็ว มาหลามาหาแม่เร็วจะไม่ เออ นี่อีอยากจะมาหายาย ไหมทองก็มาหายายด้วย อยู่กับแม่ปอย นี่เห็นบ่ หังเถือกะฮักกันลังเถือกะหวงกันเด้นั่นอุ้ยไหมทองมีความสุขจังเลยคุณยายแม่ปอย ดูจิแกว่งตูดแกว่งตูดแกว่งตูด ดูดูไหมทองแกว่งตูดแกว่งตูดน่ารักจังเลย เออ ใกล้ใกล้ที่เขาจะกลับมาเป็นปกติมีความสุขอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะหอมกันหอมกันหืม ไหมทอง ดูซิแกว่งตูดแกว่งหางมีความชุบไปไหนล่ะคะอ๋อ นี่ที่เขาทำตั้งแต่เล็กจนโตจนได้ลูกได้อะไรเลยไหมทองก็พาลูกกินน้ำที่บ่อตรงนี้นะคะ โอ้นี่ ตอนที่บ่อยังไม่เป็นสภาพแบบนี้ตั้งแต่ตอนเล็กๆยังจำได้เลย กระโดดลงน้ำตกน้ำคุณตาไหมทองตกน้ำคุณว่า เอ้ยเนาะ กลับมาบรรยากาศเก่าๆที่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะไหมทอง น่ารักนะคะ ขอบคุณสวรรค์การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเรา ขอพรทุกเย็นค่ำเช้า ให้ได้เจอน้องไหมทองเถิดนา และในที่สุดเราก็ได้เจอน้อง แล้วก็กลับมาสู่อ้อมกอดแห่งรักนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆฝากไว้ ให้ อ่า เอฟ ซี พี่น้องของเพื่อนได้ร่วมดีใจกับกระท่อมชมจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ